สวัสดีครับก็มีเพื่อนๆนะอยากให้บอกว่าทำ vibrato ให้ดูหน่อยสินะฮะ ก็ มาแนะนำกัน นะครับ vibrato ดีมีเสน่ห์นะครับ นะครับการ vibrato เนี่ย ก็ จะอธิบายยากนิดหนึ่ง ผมว่ามันจะขึ้นอยู่กับ feeling หรืออารมณ์ในเวลานั้นนะอย่างเช่นถ้าเป็นเพลงต้องการให้เกิดความหวานอย่างเช่น นะความไว หรือการสั่นสายก็มีผลนะ นะครับกีตาร์ตัวนี้ก็ ให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง หวานทีเดียวนะฮะ ผมก็ชอบเขานะจะเป็นกีตาร์ที่ผมใช้อยู่ตลอดนะครับช่วงนี้ Vibrato แบบที่1นะครับ เขย่า ตามยาวของคอ นะ แบบที่2เขย่าตามขวางของคอ รวมจนถึงการ bending vibrato ให้เสียง pitch ที่ถูกต้องก่อน ปล่อยแล้วดันปล่อยแล้วดันนะฮะ ของอิงเวเห็นเขาทำเนี่ยกีตาร์เขา scallop จนลึกมาก เขาสามารถกด vibrato อย่างนี้ได้นะฮะ จะเห็นว่าหลายๆครั้งที่เขาทำ harmonic เนี่ยเขาจะโอ้โหแบบกด นะ ก็จะเป็น vibrato อีกแบบหนึ่งซึ่งกีตาร์ธรรมดาถ้าคอไม่ได้ทำ scallop ไว้ก็จะทำไม่ได้ บางทีก็มีทั้ง ด้านขวางอย่างนี้นะฮะแล้วก็กด นะ ผมเห็นเขาทำนะครับนั่นก็คือเทคนิคที่เขามีแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาเป็นนะฮะ อ้าว นะซาวก็จะไม่เหมือนกันกับขวาง อันนี้พิชก็จะมีการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงให้เป็นคลื่นอย่างนี้นะฮะ แล้วการ vibrato ก็ไม่ควรจะไว สักทีเดียวขึ้นอยู่กับอารมณ์นะถ้าเป็นเพลงหนักๆก็ สามารถที่จะไวได้ ผมปรับแอมเบาไว้นะ กลัวมันจะดังไป นะครับ ได้ทั้งกดลงและดันขึ้นถ้าสาย 4 5 6 อันนี้ใช้วิธีกดลง ดัน นะ release แล้วดันกลับ ครับนี่คือ bending vibrato ทั้งอย่างนี้ก็เป็น bending vibrato เหมือนกันแต่ใช้พลังนิ้วนิดหนึ่งนะครับ นะ ทิวลิ่งด้านยาว ขวาง แล้วยังมีผสมอย่างนี้กับอย่างนี้ด้วยกลายเป็นหมุน แล้วแต่ใครจะเอาไปผสมลองดูนะฮะ ซึ่งหลักๆผมก็ใช้อยู่แค่2แบบนะ เดี๋ยวหลังๆเวลาเล่นไปเดี๋ยวมันมาเองฮะพวก feel ในการดันสายหรือสั่นสายนะ นะครับลองไปฝึกกันดูแนะนำง่ายๆอย่างนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นพิธีรีตองมากนะครับ ขอบคุณมากครับ